สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพจจะแต่งหน้าโดยที่ใช้ แป้งอัดแข็งนะคะ เพราะว่าปกติเราก็จะใช้แป้งเด็กแคร์ใช่ไหม แล้วก็ หน้าก็จะขาว เพราะว่าแป้งเด็กแคร์สีขาวนะคะพจก็เลย ตัดสินใจไปซื้อแป้งอัดแข็งมานะคะ เคยใช้แป้งฝุ่นสีแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ชอบ ก็เลยซื้อตัวนี้เป็นของ CoverGirl นะคะ เป็นแบบธรรมดาไม่ได้มีผสมรองพื้นอะไรนะคะ มาดูกันว่าจะออกมายังไงนะ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเห็นหน้า หน้าจริงๆชัดกว่า ปกติเพราะว่าหา หามุมและข้างหลังมีแสงหน่อยแต่ว่าโบนั่งบังแสงไว้แสงที่หน้าต่าง แล้วก็ โบใช้กล้องถ่ายรูปอัดนะคะไม่ได้ไม่ได้อัดจากกล้องมือถือนะ โอเคเดี๋ยวโบจัดการกระจกนิดหน่อยกระจกหล่นอ่ะ ก็หน้านี้นะคะโบเพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วก็หน้านี้ทา โลชั่นบำรุงแล้วนะคะใครมีอะไรก็ตามนั้นแล้วก็ ตัวนี้นะคะคือตัวที่เอาไว้ใช้สำหรับปกปิดตรงแก้มของโบ๊ทนี่ ใช่ไหม มันจะมีตรงนี้แหละช่วงเดียวแดงๆเพราะจริงๆแล้วผิวหน้าโบ๊ทก็ ไม่ได้เลวร้ายเท่าไหร่ใช่ไหม ก็ปกปิดเข้าไปนะคะ โบ๊ทไม่ได้ใช้ หนานะไม่ได้แต่งหนาแต่งแค่บางๆ เพราะเวลาถ่ายรูปมันจะดูสวยหน่อยแต่ว่าเราต้องไม่ถ่ายจ่อนะถ้าถ่ายจ่อนี่เห็น เห็นผิวแท้ผิวเพราะว่าเราไม่ได้ถ่ายเราไม่ได้แต่งหนาไง พูดไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนคนลิ้นไก่สั้น <laughs> อ่ะเสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้รองพื้นตัวนี้ที่โบ๊ทมีอยู่ขวดเดียวนะตอนนี้นะคะของ CoverGirl นะคะ เดี๋ยวหมดอันนี้แล้วคิดไว้ว่าจะไปซื้อ บี บี ซี ซี ครีมอ่ะ อ่ะ ก็ใช้นิดเดียวนะคะ เดียว ก็แต้มเข้าไป ที่หน้าตัวเอง โอเค พอทั่วหน้าแล้วนะคะพอใช้แป้งเอ่อใช้แปรงเกลี่ยให้ทั่ว ก็ทั่วแล้วใช่ไหม เดี๋ยวบังแสงข้างหลัง ทีนี้ ก็ถึง ทาแป้งนะคะ โพสเห็น ใน YouTube กูรูเขาแนะนำไว้เราเราต้องไม่ใช้นี่นะคะโพสก็ใช้ไอ้ตัว ตัวฟองน้ำที่มีอยู่นี่แหละ นะคะ เราไม่ปาดปาดแบบนี้สมัยก่อนเราจะชอบทาปาดปาดนะ เราใช้กดเอา กดให้แป้งติดเฉยๆนะคะไม่ต้องปาด กดให้ทั่วหน้าเลย หน้าผากด้วย ตาด้วยนะคะ สำหรับโอ๊ตคือเท่าเท่านี้นะคะ ในการทาแป้ง แล้วก็รองพื้นแค่นี้แหละ ก็ทาคอนิดนึง จะได้เป็นสีเดียวกับหน้าไงอ่าโอเคนะคะ เท่านี้ แล้วจากนั้นก็มา เขียนคิ้วให้เข้มๆเล็กน้อย เดี๋ยว พอทาแปรงคิ้วอยู่ไหนอะ นี่ อันเดิมนะคะ กับ ตัวนี้ คิ้วโบดกอยู่แล้วไง ก็ไม่ต้องเขียนเยอะก็แค่ ไปตาม รูปคิ้ว จากนั้นก็ มาทาอายแชโดว์กัน ทาสีม่วงดีกว่าวันนี้ ใช้แปรงนี้นะคะ สีม่วง ปัดเข้าไปสองข้าง ไง ข้างล่างนิดนึง เพราะไม่มีพิธีรีตองนะ เพราะว่าแต่งไม่ค่อยเป็น แล้วก็เพิ่มเอาสี สีเหลืองนิดนึงแล้วกัน เพราะใช้แปรงอันเดิมอะแต่ว่าปัดปัดให้สีม่วงเมื่อกี้มันหลุดไปนิดนึง แล้วก็ทาเข้าไปข้างบนนะคะ พอแล้ว สำหรับโอนะพอแล้ว จากนั้นก็ ดัดขนตาล่ะ เดี๋ยวดัดขนตาต้องเอา กระจกมาใกล้ๆมองไม่เห็น แล้วก็ ปัดมาสคาร่าตอนนี้บนมีตัวนี้นะคะ ของ Maybelline นะคะ เพิ่งไปซื้อมาเพราะของเก่าหมด เดี๋ยวเอาวางไว้ แล้วก็ดัดอีกข้างหนึ่งนะคะ ทำสองข้างนะ อย่าทำข้างเดียวนะ อ่ะโอเค วางกระจกก่อน โอเคนะ กระจกไหลเอาใหม่ โอเคนะคะ ทีนี้ ทีนี้ก็มาถึงทาปาก สีผึ้งเหมือนเดิมนะคะ สีผึ้งเหมือนเดิมแล้วจากนั้นก็ ทาลิปสติกกระจกไม่ค่อยจะอยู่เลย <laughs> โอเค ลิปสติกวันนี้ใช้ ของ เลฟลอนนะคะสีนี้ ออกม่วงๆ อืมโอเคผมไม่ได้ทาแก้มนะถ้าจะทาแก้มเราก็ใช้สีลิปสติกนี่แหละ นิดนึง พอนี่นะคะเท่านี้ก็คือ เสร็จแล้วนะคะโบทแต่งบางๆใสๆ ใช้ได้ใช้ได้ไหม โอเคไหม อ่าเท่านี้แหละขอบคุณค่ะบ๊ายบาย